So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 409 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 409 วันนี้ก็คือ คนพี่ปล่อยเพลงใหม่แทนใจคนคลั่งรักปังมาก คนน้องก็ support พี่เหมือนเดิมเลยล่ะค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เพลงใหม่ของน้องไบรท์ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วนะคะ ทุกคนคงจะได้ดูกันแล้วใช่ไหมคะ คือเพลงนี้ดีมาก ทั้งดนตรีทั้งเนื้อร้องทั้งตัว MV เองก็คือดีไปหมดเลย ซึ่งตัว MV นี้น้องก็ได้คว้าตัวโบเมลดามาเป็นนางเอก MV ให้ด้วย ซึ่งพอสองคนนี้มาแสดงคู่กันเคมีคือดีเลิศมากจริงๆ สองคนแสดงเป็นคู่รักโจรโรคจิตได้แบบ inner มาเต็มสุดๆ ทั้งสีหน้าทั้งแววตาอย่างตอนที่พวกเขาแสดงความรักกัน ยังดูเร่าร้อนและดูคลั่งรักกันสุดๆเลยล่ะค่ะทุกคน แล้วตอนที่จะโดนตำรวจจับพวกเขายังดูไม่สะทกสะท้านใดๆเลย แต่ตอนที่โจรผู้หญิงเห็นแฟนตัวเองโดนกดหัวลงบนโต๊ะคือดูตกใจสุดๆอยู่เหมือนกันนะคะ แต่พอแฟนตัวเองเงยหน้ามายิ้มแบบโรคจิตให้หนึ่งทีเพื่อบอกว่าฉันไม่เป็นไรเลยที่รัก โจรผู้หญิงก็ยิ้มออกแบบโล่งใจทันทีเลย คือ MV นี้เหมือนเป็นการสานฝันของน้องไบรท์จริงๆ เพราะน้องเคยบอกว่าน้องอยากแสดงบทบาทแบบโจ๊กเกอร์หรือไม่ก็ออกแนวโรคจิตหน่อยๆ แล้ว MV นี้คือตอบโจทย์ของน้องเลยค่ะทุกคน แถมเพลงนี้ยังได้ดีเจอราดมาเป็นโปรดิวเซอร์และ featuring ด้วยอีกต่างหากค่ะ แล้วท่อนแรปของดีเจอราดก็คือสุดมากจริงๆค่ะทุกคน แล้วเพลงนี้ mood and tone ดีมากจริงๆ ใน MV คู่พระนางดูคลั่งรักกันและโรคจิตสุดๆ แต่เบื้องหลังการถ่ายทำคือพี่สาวแสนสวยกับน้องชายจอมซนดีๆนี่เองค่ะคุณขา เพราะเห็นในคลิปเบื้องหลังที่พี่เตยอัพลงที่ IG น้องโบหันหน้ามาบอกกับกล้องว่าเจ้าไบรท์ของเราดื้อมาก โอ้ยเวลาอยู่กับเพื่อนๆน้องๆก็จะเป็นพี่ไบรท์คน cool แหละเนาะ แต่เวลาอยู่กับพี่ๆน้องก็จะกลายเป็นเจ้าไบรท์เด็กดื้อเด็กซนคนธรรมดาดีๆนี่เอง ค่ะซิงเกิลนี้ของน้องไบรท์เหมือนได้รวมเอาสุดยอดฝีมือของวงการเพลงมาไว้ในเพลงนี้เลยล่ะค่ะทุกคน ดูรายชื่อของแต่ละคนตรง end credit สิคะ คือตัวพ่อด้านดนตรีทั้งนั้นเลย แถมน้องไบรท์นอกจากจะร้องเองแล้วน้องยังเป็น director creative เองอีกด้วย คือทั้งสุดทั้งปังเลยล่ะค่ะทุกคน อีกอย่างปลื้มใจกับลูกจริงๆที่น้องได้ร่วมงานกับนางเอกและศิลปินผู้หญิงเบอร์ต้นๆของเมืองไทยทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเบลล่ารานี ใหม่ดาวิกา ต้าเหนิงกัญญวี ยาย่าอุรัสยา ใบเฟิร์นพิมชนก และน้องแอลลี่ แล้วก็อิงค์วรันธรและมิลลิ แล้วตอนนี้ก็มาโบเมลดาอีก ดูสิคะทุกคน แต่ละคนคือตัวแม่ของวงการทั้งนั้นเลยที่น้องได้ร่วมงานด้วย เพราะแบบนี้ล่ะค่ะฝีมือของน้องเราก็เลยได้พัฒนาแบบก้าวกระโดด เพราะการได้ร่วมงานกับคนมากฝีมือมันจะเป็นการกระตุ้นพัฒนาการของตัวเองได้ดีอีกทางหนึ่งเลยทีเดียว ค่ะพอเพลงของน้องไบรท์ปล่อยออกมาเพื่อนๆพี่ๆในวงการต่างก็มาช่วยกันโปรโมทเพลงของน้องด้วยนะคะ แล้วน้องก็ได้มาคอมเมนต์ตอบทุกคนด้วยค่ะ แต่คอมเมนต์ตอบใครก็ไม่คาใจเท่ากับตอบคนนี้ค่ะทุกคน นั่นก็คือพี่เจนนี่นั่นเองค่ะ พี่เจนนี่โพสต์ว่าคนคลั่งรัก แล้วน้องไบรท์ก็มาตอบว่าคลั่งรักมาโดยตลอดอยู่ละ เดี๋ยวนะ หนูลูกที่ว่าคลั่งรักมาโดยตลอดเนี่ยหนูคลั่งรักใครเหรอครับไอ้ที่แม่เห็นเนี่ยหนูไม่ได้คลั่งรักคนอื่นเลยนะนอกจากน้องคนนี้เท่านั้นตายตายตายหนูอย่ามาเม้นกำกวมแบบนี้นะลูกหนูมาเม้นแบบนี้อีแม่ก็คิดเป็นอื่นไปไม่ได้จริงๆนอกจากคิดว่าคนที่หนูพูดถึงคือน้องชายคนสนิทของหนูอะครับอาจารย์คลั่งรักมาโดยตลอดว่าซานพอได้ยินคำนี้แล้วภาพที่คนพี่กอดน้องนัวเนียน้องในคอนมันลอยเข้ามาในหัวทันทีเลยล่ะคะคุณขา ดูแล้วก็คลั่งรักจริงๆแหละเนาะทุกคนเนาะค่ะไม่ใช่มีแค่คนอื่นเท่านั้นนะคะที่มาช่วยน้องโปรโมทเพลงน้องชายคนสนิทก็มาช่วย super supportive bro ของเขาเหมือนกันค่ะทุกคนเจ้าคนน้องมาแชร์โพสต์นี้ของคนพี่ไปลงที่ story IG ของน้องเองด้วยค่ะคุณขาแถมน้องยังใส่แคปชั่นว่า lit พร้อมทั้งใส่อีโมจิไฟลุกอีกต่างหากอาจ้ามาอวยให้เพลงพี่ปังๆฮอตๆแถมยังใส่คำว่า lit ที่สื่อถึงความสว่างไสวโชติช่วงและสื่อถึงชื่อของคนพี่อีกด้วยโอ้ยเขาช่วยกันทำมาหากินเก่งและอยู่ด้วยกันทุกความสำเร็จจริงๆค่ะทุกคนน้องไม่ใช่แค่มาแชร์โพสต์ของคนพี่เท่านั้นนะคะแม้แต่ตัวโฆษณาของไก่บอนชอนที่คนพี่นำมาอัพลงที่ IG คนน้องก็มากดไลค์แปะหัวใจให้พี่ด้วยค่ะทุกคน ถึงแม้งานเดี่ยวพวกเขาจะยุ่งๆไม่ค่อยได้เจอกันแต่เรื่อง support และให้กำลังใจกันเนี่ยพวกเขายังคงเสมอต้นเสมอปลายมาตลอดจริงๆค่ะค่ะจริงๆไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่เจอกันเลยนะคะมีเจอกันค่ะทุกคนเพราะเมื่อวานเห็น fan club ส่ง food support ไปให้น้องวินแล้วบอกว่ามีคนพี่อยู่ด้วยก็เลยเอา food support ไปให้คนพี่ด้วยเลยพี่ชมว่าที่พวกเขาเจอกันเนี่ยน่าจะเป็นการถ่ายรายการ T-Pop Stage แหละค่ะทุกคนเพราะน้องทั้งคู่มีไปออกรายการ T-Pop Stage กันทั้งคู่เลยคนพี่ไปโปรโมทเพลงใหม่กับดีเจราดส่วนคนน้องไปโปรโมทเพลงเริ่มใหม่ค่ะทุกคนรายการจะ on ในวันที่ 27 มกราคมนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่งฝากทุกคนรอติดตามกันด้วยนะคะ ค่ะและตอนนี้กำหนดการเดินทางไปงานอิชิตันของน้องไบรท์ที่อินโดนีเซียก็ออกมาแล้วนะคะน้องจะเดินทางในวันที่ 27 มกราคมนี้เวลาเที่ยงครึ่งใครสะดวกก็สามารถไปส่งน้องกันได้เลยนะคะทุกคนค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอมา recap MV เพลง My Ecstasy ของน้องไบรท์และมาอัปเดตงานอัปเดต moment ของน้องทั้งคู่ให้ทุกคนได้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเอาไว้ถ้าพวกเขามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมอีกพี่ชมก็จะแวะมาเล่ามาขยี้ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะงั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ